สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายน ปี 2566 นะคะ นั่นก็คือช่วงตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนั่นเองค่ะเรามาเช็คดวงชะตามาวางแผนชีวิตกันว่าในช่วงปักหลังของเดือนนี้ ดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีนั้นจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์โดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนปี 2566 นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะดวงชะตาของคุณในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ถือว่าจะมีแนวโน้มที่ดีในเรื่องของการงานอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ปัญหาอะไรที่คุณเคยเจอเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ ในระยะครึ่งเดือนหลังนี้จะมีทางแก้ทางออกจะคลี่คลายมากกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร จะโล่งโปร่งใจมากยิ่งขึ้น และมีโอกาสที่คุณจะได้บางสิ่งบางอย่างมาโดยง่าย เพราะดาวการงานนั้นคือดาวพระศุกร์ค่ะ ในขณะนี้ดาวพระศุกร์โคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะคะ ราชาโชคหมายถึงได้โชคดังพระราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง หมายถึงการได้อะไรมาแบบง่ายๆ โดยเฉพาะเรื่องของการงานอาจจะได้ยศ ได้ตำแหน่ง ได้ผลลัพธ์ ได้ความสำเร็จ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรทำอยู่นะคะ ผลลัพธ์จะออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจเลยทีเดียวในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะชาวมังกรท่านใดที่ทำงานอยู่ไกลบ้านไกลถิ่นนะคะ ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งหน่อยนะ แต่ถ้าท่านใดที่ทำงานอยู่ในระยะที่ ไม่ได้ไกลมากอยู่ในจังหวัดบ้านเกิดหรือว่าอยู่ต่างอำเภอก็จริงแต่ว่ายังอยู่ในพื้นที่จังหวัดเดิมอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้รับการโอบอุ้มที่ดีจากคนใกล้ตัวนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีมังกรนะคะในเรื่องของการงานนั้นให้ผลดีนะคะให้ผลเชิงบวกนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาเข้ามานะอุปสรรคปัญหายังมีเช่นกันค่ะนั่นก็คืออุปสรรคในเรื่องของคนนะคะยังเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรรู้สึกว่า บางครั้งการทำอะไรของคุณนั้นจะมีคนคอยเพ่งเล็งจะมีคนมาคอยจับผิดนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรต้องพยายามตั้งตนอยู่ในกฎอยู่ในกรอบอยู่ในระเบียบของหน่วยงานหรือองค์กรที่ตัวเองทำงานอยู่นะคะอย่าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งสีเทาอย่าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายไม่เช่นนั้นก็จะถูกเล่นงานหรือว่าถูกใส่ร้ายใส่ความถูกแฉหรือถูกเปิดโปงได้ง่ายนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีมังกรถ้าคุณเป็นหัวหน้างานนะคะแล้วคุณไหว้วานให้ลูกน้องหรือบริวารหรือใครก็ตามไปทำอะไรคุณต้องคอยตามเช็คงานค่ะคุณต้องคอยตามดูคอยจี้นะคะเพราะว่าเขาอาจจะทำงานไม่สำเร็จผลเขาอาจจะทำเกินเลยสิ่งที่คุณสั่งหรือเขาอาจจะไม่ได้ทำครบในสิ่งที่คุณสั่งก็ได้เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงที่ยังไว้ใจคนได้ไม่มากเท่าที่ควรชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะเจอคนที่พูดจาไม่รู้ความบ้างในบางครั้งอาจจะเจอคนที่ไม่รักษาคำพูดบ้างในบางครั้งนะคะอันนี้ก็ต้องพยายามวางแผนให้ดีการจะเจรจาหรือสื่อสารกับใครก็ต้องพยายามย้ำแล้วย้ำอีกแบบนี้นะคะต้องอาศัยความขยันแล้วก็ความถี่ในการตอกย้ำไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพราะในระยะนี้การสื่อสารอาจจะยังมีปัญหาอยู่นั่นเองค่ะทำอะไรต้องให้มีหลักฐานหน่อยหรือว่ามีข้อกำหนดอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นชาวมังกรท่านใดที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะคะก็ในระยะนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีสมาธิต้องบอกกันตามตรงอาจจะมีเกณฑ์ติดๆขัดๆบ้างแต่ว่าเอาตัวรอดได้เพราะมีคนรอบข้างมีกัลยาณมิตรที่ดีมีเพื่อนที่ดีที่คอยดึงกันนะคะในเรื่องของการเรียนนั่นเองค่ะ ในด้านการเงินการทองกันบ้างนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรดาวพระราหูค่ะถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณและในขณะนี้ดาวพระราหูโคจรอยู่ในเรือนพันธุอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาค่ะเพราะฉะนั้นดาวการเงินที่เข้ามาอยู่ในเรือนพันธุคุณก็มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินไปกับเรื่องของหลักทรัพย์พันธุหมายถึงบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์พันธุหมายถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีค่าใช้จ่ายในบ้านในครอบครัวที่เพิ่มมากขึ้น อาจจะเป็นลักษณะที่คนในบ้านเนี่ยมีความจำเป็นหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะที่คนในบ้านเกิดป่วยไข้ไม่สบายนะคะแล้วคุณก็ต้องใช้จ่ายเงินส่วนนั้นไปหรือมีเกณฑ์เจอของเสียของพังภายในบ้านเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นหลังคารั่วหรือประตูเสียหน้าต่างพังอันนี้ก็ได้นะคะหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นเรื่องของยวดยานพาหนะ รถนะคะที่ต้องซ่อมแซม maintenance ค่าใช้จ่ายส่วนตัวสูงมากขึ้น ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางเพิ่มมากขึ้น ลักษณะนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าชาวลัคนาราศีมังกรนั้นจะไม่มีเงินเข้า จะไม่มีรายได้เข้ามาไม่ใช่นะคะ รายได้ก็ยังเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ คุณมีเงินใช้ค่ะ ไม่ขาดมือด้วย การค้าขายก็จะส่งผลดีค่ะ เพียงแต่ว่ารายจ่ายมันก็ค่อนข้างจุกจิก ถ้าชาวลัคนาราศีมังกรวางแผนการเงินการทองให้ดี สมัยเชื่อว่าคุณจะไม่ติดขัดอย่างแน่นอนนะคะ เพียงแต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้อาจจะไม่ค่อยเหลือเก็บเท่าไหร่นักนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คนรอบข้างจะให้การช่วยเหลือเรื่องการเงินที่ดีต่อตัวคุณ แล้วก็ยังมีช่วงที่ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นมีโชคมีลาภได้โชคฟลุกๆได้เงินพิเศษพิเศษเข้ามาด้วยนั่นเองค่ะ ต้องระมัดระวังอีกประการหนึ่งนะคะ นั่นก็คือคนใกล้ตัวหรือญาติพี่น้อง จะนำปัญหาความเดือดร้อนเรื่องการเงินมาให้ เขาอาจจะมาขอหยิบยืมเงินคุณ เขาอาจจะมาเล่าเรื่องความทุกข์หรือว่าปัญหาทางการเงินให้คุณฟัง แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่โสดอยู่ ในระยะนี้มีเสน่ห์มากค่ะ คุณจะคุยกับใครหรือปฏิสัมพันธ์กับใครนะคะไม่ว่าจะเป็นเพศตรงข้าม หรือเพศเดียวกันก็ดี คนรอบข้างคุณ คนที่เขาปฏิสัมพันธ์กับคุณ เขาจะรู้สึกรักใคร่เมตตาเอ็นดูคุณนะคะคือชาวลัคนาราศีมังกรระยะนี้เสน่ห์แรงจริงๆ ส่วนท่านใดที่มีคู่นะคะ ก็จะมีความโชคดีในเรื่องของคู่มากเลยทีเดียว เป็นช่วงที่คู่ของคุณคอย support ทุกทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น support ทางด้านการเงิน การงานกำลังใจให้ความรักให้ความเอ็นดูเอาใจใส่คุณมากขึ้นนะคะถือว่าเป็นจังหวะที่ คุณและคู่เนี่ยจะมีความ happy กัน แต่สำหรับบางคู่ก็มีโอกาสทะเลาะกันเพราะดาวพระศุกร์โคจรเป็นพินทุบาท มันเป็นไปได้สองแง่เลยนะ ถ้าดีก็คือดีเลยนะคะถ้าในด้านที่เสียก็ทะเลาะกันจุกจิก พูดนิดพูดหน่อยไม่เข้าหูกันนะคะเพราะดาวพระศุกร์โคจรเป็นพินทุบาทนั่นเองนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ขัดแย้งแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโต แต่มันเป็นลักษณะของการขัดแย้งบ่อยๆ นั่นเองนะคะ เรื่องสุขภาพต้องระมัดระวังวิงเวียนศีรษะค่ะ ไมเกรนปวดหัวนะคะ ก็จะเป็นระบบเรื่องของสมองความดันเหล่านี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ คร่าวๆเท่านี้ค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวมังกรทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ